หัวเชื้อเข้มข้นมากๆทุกคนเร่งผิวใสไวเวอร์นะคะเป็นน้องใหม่มาแรงจากซิต้าค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีสาวๆของพี่กระต่ายทุกๆคนนะคะเจอกันในคลิปนี้นะคะพี่ต่ายจะมาพูดถึงโลชั่นออกใหม่จากซิต้านะคะซึ่งเขามีความเข้มข้นมากๆทุกคนเรียกได้ว่าเป็นหัวเชื้อเข้มข้นที่มีทั้งวิซีแล้วก็ไฮยาด้วยนะคะทุกคน คือคำว่าหัวเชื้อ คือมันเข้มข้นกว่าโลชั่นบำรุงผิวทั่วไปอ่ะและด้วยความที่เฮ้ยพี่ต่ายชอบใช้โลชั่นของซิต้าอยู่แล้วนะคะไม่พลาดที่จะหยิบน้องใหม่มาแรงซองนี้ออกมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะซึ่งซองนี้นะคะก็คือซิต้า Bright Booster หัวเชื้อเข้มข้นวิตซีไฮยานะคะเขาเคลมมาเลยบอกว่าเร่งผิวใสไวเวอร์นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันว่าเฮ้ยทาแล้วน้องผิวขาวกระจ่างใสไวเวอร์ตามที่เขาเคลมมาหรือเปล่านะคะก่อนที่จะไปฟังผลลัพธ์กันนะคะมาดูกันหน่อยว่าซองนี้เขามีอะไรบ้างที่น่าสนใจมากๆนะคะอันดับแรกเลยนะคะซองนี้เขาจะมีวิตามินซีบริสุทธิ์ค่ะทุกคนให้อาหารบำรุงผิวมากกว่าโลชั่นทั่วไปถึง3เท่าค่ะมีไฮยาลูรอนถึง4ชนิดที่ช่วยในเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื่นทำให้ผิวอิ่มน้ำผิวฉ่ำ glow นะคะแล้วก็จะมี UV filter ด้วยนะคะช่วยปกป้องผิวของเราเนี่ยจากแสงแดดนะคะปกป้องผิวทั้งรังสี UVA และก็ UVB เลยนะคะซึ่งด้านหน้าซองเขาอะทุกคนเขาเคลมมาเลยบอกว่า boost ผิวกายใสฉ่ำเด้งไวใน3วันและผลลัพธ์หลังจากที่พี่ต่ายใช้ไปนะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่าพี่ต่ายเพิ่งใช้หมดไปแค่2ซองเท่านั้นเองทุกคนยังไม่ได้รู้สึกว่าโหผิวมันขาวเลยผิวมันขาวกระจ่างใสไวขนาดนั้นนะคะแต่ส่วนตัวเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราชอบเนื้อสัมผัสเขาเพราะว่าเวลาที่เราทาพี่ผิวกายอะคือพี่ต่ายทาตั้งแต่คอลงมาที่แบบผิวกายขาแบบนี้ค่ะเรารู้สึกว่าโลชั่นเขามีความเข้มข้นแต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วเขาก็จะมีกลิ่นหอมๆอ่อนๆเหมือนเป็น feel เหมือนแบบ กลิ่นหอมเบาๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อสัมผัสกันหน่อยนะคะ นี่เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูเนื้อโลชั่นเขาจะเป็นโป๊ะเขาจะเป็นประมาณนี้ก็คือไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าโอ้โหเข้มข้นมากขนาดนั้นนะคะแล้วเวลาที่เราทาผิวกายทุกคนจะบอกว่าน้องไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะ เนี่ยคือทาไปสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละน้องก็คือซึมเข้าผิวไปเลย อ่ะ ทาเข้าผิวไปเลยแล้วกลิ่นเขาจะมีความแบบเป็นกลิ่นหอมๆกลิ่นอ่อนๆเบาๆคือส่วนตัวรู้สึกว่าชอบแล้วขอใช้ต่อก่อนขอใช้ต่อไปสักพักหนึ่งก่อนถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ย อ้าวทำไมผิวมันดูใสดูออร่าขนาดนั้นเดี๋ยวจะมาทำคลิปบอกต่ออีกเช่นเคยนะคะแต่ส่วนตัวคือชอบเลยเพราะว่าพี่ต่ายชอบของโลชั่นของซิต้าอยู่แล้วนะทุกคนเพราะว่าเขาจะเป็นโลชั่นที่แบบใช้ดีหลายๆสูตรเลยคือใช้ดี แล้วราคาคือน่ารักไม่ได้แพงมาก คือเวลาที่เราจะทาผิวกายเราสามารถทาเยอะๆได้เลย โดยที่ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ซองนี้ก็เป็นอีกซองหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าเขาเป็นหัวเชื้อเข้มข้น มีทั้งวิตซีแล้วก็มีไฮยานะคะ ใครที่อยากลองใช้ ซองนี้พี่ต่ายซื้อมาจาก 7-Eleven ค่ะ ปกติราคาเขาจะอยู่ที่ 39 บาท แต่พี่ต่ายไปซื้อในช่วงที่เขาจัดโปรโมชั่นเหลือ 29 บาทเท่านั้น ราคาคือแบบน่ารักมาก ใครที่อยากลองใช้นะคะ พุ่งตัวไปที่ 7-Eleven ได้เลยนะคะ ทุกคนดูดิ คือน้องน่าใช้จริง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้ในเซเว่นมีอะไรออกใหม่ที่น่าใช้ เดี๋ยวพี่ต่ายจะมาทำคลิปบอกต่ออีกเช่นเคย คลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ